จริงๆสูงในกว่านี้อีกแต่ เขาอายุเพิ่ง2 ปีกว่าครับยังตัวผู้เนี่ยสูงขึ้นไปได้อีกครับผม
อายุมันได้หลายกว่านี้บ่ครับ
เห็นในสมุดเขาก็ว่าประมาณ90 ปี60 90 ปีครับผม
อยู่ในฮอด90ปี
แม่นครับผม
ป๋าแสดงว่าตัวนี้ก็แค่เป็นวัยรุ่นอย่างธรรมดา
ยังอ่อๆอยู่
อ้อๆอยู่เลย
<laughs> ครับผม ตัวผู้เวลาเขาติดมันคือจังสร้างครับเขาก็แล่นอยู่หันแหละครับเช้าเที่ยงแลงเนี่ย3 มื้อครับ
เป็นอย่างเขาคุ้มหมดมือเลยบ่
มันมึนครับตัวผู้ครับมันแล่นอยู่หันแหละครับผมเวลามีคนมาเสียครับผมเขาก็สิแล่นคือจะเขาสิหวงตัวเมียไหมครับไม่อยากไปผสมพันธุ์หรอกแต่อยากคู่เขาไว้ซื้อไหมครับผม
หวง
หวงประมาณเนี่ยครับผมอันนี้ก็เป็นไข่นกกระจอกเทศนะครับอันนี้ก็เป็นไข่ไก่ต๊อกนะครับผมอันนี้เป็นไข่เป็ดประมาณเทียบขนาดแล้วประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมครับต้นทุ่งกุลามื้อนี้ผมจะพาพี่น้องเดินทางไปที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ไปอยู่ที่ฟาร์มลุงมี่พาพี่น้องไปเบิงการเลี้ยงนกกระจอกเทศส่วนรายละเอียดสิเป็นจังไดก่อนที่พี่น้องสิไปเบิงคลิปขันพี่น้องมักการเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์นำว่าพี่น้องรับชมมาจากจังหวัดใดไปละครับไปเบิงคลิปนำกันครับ
อันนี้จะเป็นนกกระจอกเทศนะครับผม จะเป็นสายพันธุ์คอน้ำเงินนะครับผมนกกระจอกเทศกะเกินไหนสักหน่อยก็คือในไทยก็จะมี3สายพันธุ์ครับคอแดงคอน้ำเงินคอดำ อย่างนี้จะเป็นคอน้ำเงินนะครับคอน้ำเงินสังเกต ดูที่ลำขาเขาแล้วคอเขาสีเป็นออกสีน้ำเงินนะครับอันนี้คือคอน้ำเงินคอพันธุ์คอแดงเนี่ยสีใหญ่สีดุลายครับจะบ่ค่อยบ่อยากจะเลี้ยงแต่สีน้ำเงินเนี่ยความดุก็สิลดลงมาปานกลางโครงสร้างเขาจะใหญ่กว่าขันพันคอดำเนี่ยตัวโครงสร้างเขาจะน้อยครับผม อันนี้อายุนกกับประมาณ2 ปีครับผม
ซื้อมาเที่ยแรกนี่จักบาทครับ
ซื้อมาที่แรกอายุประมาณเพียงหัวเข่าผมนี่แหละครับอายุประมาณเดือนหนึ่งตัวละ 8,500 ครับ ซื้อมาคู่หนึ่งกับประมาณ10,000 กว่าบาทรวมส่งอะครับผมแต่เก่าแต่ผมมีประมาณ 4-5 ตัวแต่เขาก็แบ่งขายไปนะครับเพราะว่าหนึ่งโดยว่าการจัดการเขาหลายขึ้นเขาก็อยากลดปริมาณเขาลงแล้วก็เขายังมือใหม่สำหรับวงการเนี่ยครับเขาก็เลยเหลือไว้แค่ชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับผมก็ตอนนี้เลี้ยงได้ประมาณ2 ปี2 ปี 5 เดือน ตอนนี้ตัวเมียก็ให้ผลผลิตแล้วประมาณเดือน16 ใบครับผมคอดำเนี่ยไข่ตั้งแต่30 ถึง 100 ใบต่อปี พันคอน้ำเงินเนี่ยไข่ตั้งแต่ประมาณ30 ถึง 60 ใบต่อปีพันคอแดงเนี่ยจะประมาณ20 ถึง 30 ประมาณเนี่ยแต่ของผมเนี่ยตัวเมียจะเป็นคอดำ บวกกับพอคอน้ำเงินต้นฤดูตอนนี้ก็ได้16 ใบ ผมกำลังทำข้อมูลไปว่าต้นสิ้นปีเนี่ย10พ่อ60 ใบบอกำลังคำนวณอยู่ครับการฟักกับประมาณ40 มื้อครับ40 วันครับผมหลังจากเกี่ยวเข่าตู้ครับผม
เดี๋ยวจังสิให้พี่น้องเบิ่งไข่อันนี้โตผู้แม่นบ่
ครับผม ตัวผู้สังเกตดูปากสีปากเขาสีเป็นสีชมพู หน้าแข้งเขาสีเป็นออกสีชมพูอะครับ ตัวเมียเขาสีเป็นแข้งหน้าแข้งดำปากดำครับผม
นี่ตัวผู้เนาะ
ครับผม
ขนมันหยาบ่ครับ
คนจับได้นะครับคนกับบ่มีอย่างเลยครับนะ นิดๆหน่อยๆ
มันหายบ่ครับ
ก็จริงๆแล้วพันธุ์คอน้ำเงินกับคอดำอะสิบ่ค่อยดูได้ดูไล่เฉพาะช่วงเขาผสมพันธุ์ แต่กันเขาหลังผสมพันธุ์เนี่ยเขาสิจับสีใบยังไงเบิดเลยครับ แต่กันช่วงเขาผสมพันธุ์ดูเนี่ยบ่แนะนำให้อยู่ไกลเขาอะครับผม
ไอ้คือได้ยินมาว่ามันขึ้นขี่ได้บ่
ขี่ได้อยู่ครับผมแต่อาจจะต้อง มีผ้าปิดตาเขาก่อนครับซุปผ้าปิดตาปุ๊บจับคอเขาไว้อีกคนนึงก็ขึ้นได้ครับคันเขาว่าปิดตาปุ๊บเขาสิแลนเขาจะเป็นไงแต่คันเขาปิดตาเขาสิอยู่ซื่อครับ บ่แลนบ่หยังคือขึ้นได้
แต่ว่ามามื้อนี้บ่ทันหารเสียงดอก
ลองมึงบ่ครับผม
บ่เดี๋ยวเขาสิซาว่าต้นทุ่งกุลาตกนกกระจอกเทศ เอาพาพี่น้องไปเบิ่งตัวเมียนะน้องมี่
ครับตัวเมีย
ลุงมี่ครับลุงมี่ฟาร์มลุงมี่
ตัวเมียอยากจะออก มีนี่ออกมา ตัวเมียเนี่ยปากเขาสีดำครับ สีดำนะแข้งเขาสีดำครับผมเนี่ยครับปากเขาดำๆ และตัวก็จะบ่สูงครับตัวผู้ก็จะสูงกว่าครับผมจริงๆสูงในกว่านี้อีกแต่ เขาอายุเพิ่ง2 ปีกว่าครับยังตัวผู้เนี่ยสูงขึ้นไปได้อีกครับผม
อายุมันได้หลายกว่านี้บ่ครับ
เห็นในสมุดเขาก็ว่าประมาณ90 ปี60 90 ปีครับผม
อยู่ในฮอด90ปี
แม่นครับผม
ป๋าแสดงว่าตัวนี้ก็แค่เป็นวัยรุ่นอย่างธรรมดา
ยังอ่อๆอยู่ <laughs> ครับผม
อ้อๆอยู่เลย
นกเนี่ยตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง3 เดือนเนี่ยต้องมีการเอาใจใส่อย่างแบบอย่างข้อมูลแน่นเลยครับอย่างของผมเนี่ยซื้อมา3ตัว ชุดนี้เลยครับนี่ หน่วยที่ว่ามือใหม่ศึกษาระดับหนึ่งแต่พอมาเจอประสบการณ์จริงๆอ่ะมันคนละเรื่องเลยครับผม เพราะฉะนั้นนะผมอยากจะบอกว่าตั้งแต่อายุ1 เดือนจนถึง3 เดือนเนี่ยควรจะ มีบริเวณคอก แล้วก็มีแปลงหญ้าแปลงหญ้าหมายถึงว่าผักบุ้ง สำคัญคือผักบุ้งแล้วอาหาร คอกตรงยาว บ่แคบ ขอบแคบปุ๊บเวลาเลี้ยงหลายๆตัวเวลามันตกใจหมามาแลนมาเนี่ยส่งเวลาไว้ตั้งอายุตั้งแต่เดือนหนึ่งจนเกือบ10 ปีเขาจะขี่ตกใจ ขี่มอเตอร์ไซค์เบิ่นๆมาแต่เขาแลนไปเขามาซ้นกันครับผมซ้นกันล้มลงเจ็บขาขึ้นมาได้อันนี้คือข้อเสีย แล้วตัวเนี้ยคือเขามีการสูญเสียมาตัวหนึ่งนอนว่าเขาตกใจเขาโมโหคอเขากับว่าไงตอนนั้นไหมครับผมเขาซ้นกันยืนขึ้นมาได้แล้ววิธีรักษาเขายังมือใหม่ตอนนั้นครับก็เลยสูญเสียไปตัวหนึ่งคือตัวแม่ปกติผมซื้อมาตัวผู้หนึ่งตัวเมียสองนะครับผม
ไอ้สงสัยว่าตัวเมียคือไดออกมาอยู่ข้างนอกครับ
ที่เขาออกมาหน่อยว่าตัวผู้เวลาเขาติดมันคือต่างๆครับเขาก็แล่นอยู่หันแหละครับเช้าเที่ยงแลงเนี่ย3 มื้อครับสะสมกันไปเนี่ยบางทีตัวเมียมาถึงนี้แน่ถึงนี้แน่ใช่ไหมครับจนเขาอุบัติเหตุนี่ครับผมเขาเจ็บขา เขาก็ดีขึ้นนะครับผมแต่เก่านี่ย่างบ่ได้แล้วจะขึ้น
เขาสิไล่ตัวเมีย
แม่นครับเพราะฉะนั้นน่ะอัตราส่วนที่มือใหม่สำอยากจะเลี้ยงอ่ะ ควรจะซื้อสำรองไว้อย่างตัวผู้หนึ่ง ตัวเมีย3ประมาณเนี่ยครับโอเคยังไงกับตัวมีตัวเมีย2ตัวเพื่อที่จะกระจายความรุนแรงของตัวผู้ออกไปอีกไหมครับคันเลี้ยงอัตรา1ต่อ1เนี่ยโอกาสที่ตัวเมียที่เกิดอุบัติเหตุที่ได้ก็มีครับผม
เป็นอย่างเขาคุ้มหมดมือเลยบ่
มันมึนครับตัวผู้ครับมันแลนอยู่หันล่ะครับผมเวลามีคนมาเดี๋ยวครับผมเขาก็สิแลนคือจะเขาสิหวงตัวเมียไหมครับไม่อยากไปผสมพันธุ์หรอกแต่อยากคู่เขาไว้ซื้อไหมครับผม
หวง
หวงประมาณเนี่ยครับผม
อ๋อนึกว่าแต่คุ้มสิเอา
แม่นครับผม
แต่ว่าหวงซื้อๆ
หวงซื้อกับมีครับคุ้มสิเซิงกับมีครับ
เอา
แต่หลักๆเนี่ยช่วงประมาณตอนแรงๆกับตอนเช้าตู่ๆเนี่ยเขาสิฮึกมากๆเลยครับผมเขาห้องผมเนี่ยครับผม กลางคืนมาบางคนมานอนอยู่เนี่ยครับญาติผมมานอนอยู่เนี่ยเสียงมันห้องกลางคืนเนี่ยครับอู้ อู้เนี่ยเขานึกว่าอีกอย่างเขาตกใจเขายาน <laughs> เขาบอกผมจริงๆเสียงนกครับเสียงตัวผู้มันร้องนี่ไหมครับ
อ๋อ มันลองมันหวงอาณาเขตมันคู
ประมาณนะครับผม
มือนึงเนี่ยเขาทับตัวเมียจะเครือครับ
ก็หลายเทียอยู่ด้วยครับที่ผมเห็นมือหนึ่งกับประมาณ2 เทีย2หรือ3เทียเนี่ยครับผมประมาณนี้ครับแต่จริงๆแล้วนะ เขาดิประมาณช่วงเช้าครับเขาสิผสมครับ ช่วงเช้า นี่ครับ ช่วงนี้ถือว่าปกติครับเนี่ย จับได้แต่คัน ประมาณ5-6 โมงเช้าเนี่ยอยู่นี่บ่ได้เลยครับผม <laughs> แล่นใส่เลยครับผม
มันหวงตัวเมีย
มันอยากเสื่องน้ำกับห่วงตัวเมียน้ำอะครับผม
มันมีฤดูของมันบ่ครับ
ฤดูของมันเนี่ยครับก็ตั้งแต่ที่ไข่มาเนี่ยเขาจดไว้ประมาณเดือนมีนาครับผมต้นเดือนมีนาแล้วก็ ไปฮอดสุดกรกฎาเดือน7จากนั้นก็สิพักไปช่วงหนึ่ง แล้วก็สิไปสิ้นปีนะครับประมาณสิ้นปีเดือน10ขึ้นไปเลยครับผมมันที่นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นไข่นกกระจอกเทศนะครับอันนี้ก็เป็นไข่ไก่ต๊อกนะครับผมอันนี้เป็นไข่เป็ดประมาณเทียบขนาดแล้วประมาณนี้ครับ นกกระจอกเทศกับ ไข่สายพันธุ์ของผมเป็นข้อดำบวกผสมข้อน้ำเงินน้ำหนักไข่ก็อยู่ประมาณ9ขีดถึง1กิโล1กิโล3บ่เกินนี้ครับผม ไข่เชื่อผมจำหน่ายก็อยู่ที่ 2,500 บาทบ่รวมส่งแต่แนะนำท่านผู้ใดสนใจต้องอาจต้องศึกษาในการฟักอีกทีหนึ่งเพราะว่า ไข่ซุ่มเนี่ยมัน ทางฟาร์มจะบ่มีประกันเชื้อให้ แล้วก็วิธีการฟักกันยังที่ว่าคือฟักไก่บ้านทั่วไปอะครับผมต้องศึกษานิดนึงนะครับผมแต่ชั่วสุดคือซื้อลูกนกซื้อนกที่ชั่วสุดนะครับผม ก็เป็นอีกทางเลือกหนึงกับเป็นสายเศรษฐกิจนะครับผม
ไอ้ขอช่องทางการติดต่อให้พี่น้องเขาเนี่ย
ช่องทางการติดต่อเป็นเฟซบุ๊กนะครับ ฟาร์มลุงมี่ไก่ต๊อกเป็ดอี้เหลืองครับ ส่วนเพจก็จะเป็นฟาร์มลุงมี่ภาษาไทยหมดเลยหรือว่าพิมพ์คำว่าฟาร์มลุงมี่ก็ได้ครับก็ขึ้นครับผม
เบอร์โทรนะครับ
0910568589 ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม